วันนี้ก็ได้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งมาซึ่งค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับก็คือเจ้าตัว E N V R นั่นเองหล,หลายท่านที่เคยดูคลิปรีวิวของทางผมนะครับก็จะเห็นตัวเครื่องบันทึกที่เป็น E D V R ออกมาแล้วตัวนี้รุ่นใหม่เป็น E N V R เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวมันรูปร่างมันแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็มีข้อดีอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวดูพร้อมๆกันโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องอันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้มีอุปกรณ์นะเดี๋ยวผมให้ดูมีคู่มือนะครับใช้ไหมก็ไม่แล้วก็อันนี้เป็นตัวอุปกรณ์นะข้างในอุปกรณ์มีอะไรบ้างมีเมาส์นะครับมีสายพาวเวอร์มีอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็สายแลนหมดแล้ว ในส่วนของตัวเครื่องนะครับก็ผมว่าเล็กมากเนี่ยน,นี้ดูเทียบกับมือผมนะนี่ครับบางนิดเดียวเองแค่นี้นะครับดูรอบๆข้างหลังก็จะเป็นพอร์ต poe นะครับรุ่นนี้เป็นแปด channel poe นะครับมีพอร์ต lan นะครับแล้วก็มี hdmi แล้วก็มี usb 2พอร์ตแล้วก็มีตัวที่เสียบอะแดปเตอร์แล้วก็มีน็อตต่อกราวนะครับน้ำหนักผมว่าเบาเบามากเลยลองเทียบกับสวิตช์อันนี้เป็น smart panel นะครับ8พอร์ต นี่ครับจะได้จินตนาการออกนะครับแค่นี้เองนะครับเทียบกับเจ้า eDVR นะครับนี่ eDVR จะหนากว่าเทียบกับกล่อง iPhone นะครับแค่นี้เองก็ติดตั้งง่ายนะครับสามารถเอาไปติดตั้งประยุกต์อยู่ในสถานที่ที่มันไม่ต้องใช้พื้นที่กว้างนะครับแล้วก็ทำให้งานติดตั้งเราเนี่ยสวยงามมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะครับผมทําการเปิดฝาตัวเครื่องออกมาแล้วก็มาดูข้างในกันนะครับมีแค่นี้เองนะพอเอาฝาออกแล้วยิ่งเบามากนะครับก็จะมีตัวเมมโมรี่เขาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยมองเห็นอยู่เดี๋ยวลองแกะดูนะครับในไหนก็ดูแล้วลองดูว่าตัวสล็อตเสียบเนี่ยมันเป็นลนักษณะแบบไหนยังไงบ้าง ก็อันนี้หลังจากที่เราถอดตัวนี้ออกมาแล้วนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวเหมือนเป็นซิงระบายความร้อนนะคิดว่าน่าจะใช่นะครับก็จะเจ,เจอเจ้าตัวนี่ครับเป็นตัว SSD นะครับในตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ960กิกนะครับอย่างตัวที่ผมได้มาตัวนี้จริงมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะผมแกะออกแล้วนะครับก็ตัวนี้ดีมากเลย นี่มันดึงออกได้ในที่ผมชอบนั่นแปลว่าอนาคตเนี้ยอาจจะเปลี่ยนตัวเมมโมรีตรงนี้ได้นะครับสามารถเพิ่มความจุได้นะอันนี้ผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าเมื่อเทียบกับเจ้าตัว EDVR เนี่ยตัวนี้เป็นอนาล็อกนะนี่ครับมันมันถอดไม่ได้เห็นปะมันบิวมาเลยนะแต่ตัวเนี้ยมันถอดได้อันนี้ส่วนตัวผมว่าค่อนข้างสะดวกนะทำให้เราสามารถที่จะประยุกต์การใช้งานได้นะครับต้องการเก็บข้อมูลที่อาจจะอยากจะบันทึกได้ยาวนานมากกว่าเดิมเนี่ยนะครับก็าสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยแล้วก็ตัวนี้นะครับที่ให้มาเนี่ย เ,เดี๋ยวผมลองดูนะครับเป็นของฮิกเซมินะครับก็เป็น h i กเซมิเนี่ยก็เป็นอีกอ business หนึ่งของทางไฮ v ิชั่นนะครับซึ่งหน่วยงานนี้เขาก็จะทําเกี่ยวกับที่เป็นสโตรเล e โดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็น SSD หรือว่าพวก Memory ี a การต่างๆนะครับใครที่ท,ทําธุรกิจด้านนี้สนใจนะครับก็ลองไปดูข้อมูลได้นะครับเรียกว่าฮิกเซมินั่นเองเดี๋ยวต่อมาเรามาดู ตอนเปิดเครื่องบ้างนะครับว่าการใช้งานเนี่ยมันจะง่ายมากแค่ไหนตอนนี้ผมมีกล้องตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นกล้องความละเอียดสล้านนะเป็นแบบ poe ก็เดี๋ยวทําการเปิดเครื่องเลยนะครับเสียบอะแดปเตอร์เลยด้านหน้าก็จะมีไฟนะครับเป็นไฟ power ไฟ hard disk แล้วก็ตัวไฟที่เป็นระบบ network นะครับติดแล้วก็ทําการเสียบนะครับสายแลนอันนี้มาจากตัว r o u t e ์ที่บ้านผมนะก็เสียบเข้าไปนะครับที่พอร์ต LAN ส่วนอันนี้นะครับเราจะเสียบ poe นะครับพอร์ตที่1เข้าตัวกล้อง แล้วก็การตั้งค่าทั้งหมดในวันนี้นะครับผมจะไม่เปิดคอมพิวเตอร์เลยไม่ต่อจอมอนิเตอร์เลยสามารถทํางานผ่านแอปพลิเคชันตัว p i กพาร์เนอร์โปรได้เลยนะครับใครที่สนใจแอปพลิเคชันนี้ก็ลองไปดูคลิปเก่าๆของทังผมได้ค่อนข้างมีฟังก์ชันที่ใช้งานได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเดี๋ยวลองเปิดดูเปิดแอปขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับว่าตัวเนี้ยตัวแอปฉลาดมากตอนนี้มันเจอเลยนะครับว่าตัว envr ตัวเนี้ยนะครับทำการเชื่อมต่ออยู่มันให้เราทําการ activate ได้เลยเราก็กด activate เลยจากนั้นเนี่ยมันทําการให้เราใส่รหัสผ่านต้องตั้งรหัสผ่านของตัวอุปกรณ์ก่อนก็ตั้งได้เลยนะครับ รหัสผ่านนะครับเนื่องจากเป็นอุปกรณ์ที่เป็นสินค้าใหม่ของทางไฮ v ิชั่นเนี่ยจะไม่สามารถตั้งรหัสผ่านแบบตัวเลขที่มันเรียงกันได้เช่น1 2 3 4งหรือคําว่าแอดมินหรือว่า5 4 3 2 1หรือว่าตัวเลขเบิ้ลได้นะครับอันนี้ต้องตั้งให้ค่อนข้างยากในการที่จะผูกค่าเดานะครับเพราะฉะนั้นแนะนําว่าตั้งแล้วให้จดรหัสผ่านไว้ให้ดีนะครับก็กด next นี่ครับ อันนี้ที่ผมชอบนะมันทําการ activate ให้ทําการเดี๋ยวดูนะครับมันทําการกําลัง c o n f l i น t network ให้นะครับทำการเช็คว่า firmware เนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือ,อยังทําการตั้งเวลาให้เลยนะครับบางทีอาจะเห็นว่าบางทีตัวเครื่องเนี่ยมา GMT บวก8แต่ว่าบ้านเราเป็นบวก7เนี่ยเราลืมตั้งแล้วก็สุดท้ายทําการ format ให้เลยทั้งหมดนี้ทําโดยอัตโนมัตนนิครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะหลงลืมขั้นตอนไหนจากนั้นกด next เ,เดี๋ยวลองดูซินี่นะครับก็ภาพมาแลนะ้ว สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของการตั้งค่าเนี่ยเรากดจากตรงนี้ได้เลยนะครับเช่นผมกดตรงนี้นะเนี่ยครับบอกหมดเลยว่าเราจะตั้งค่าที่ความละเอียดเท่าไหร่สตรีมเ,เป็นแบบภาพและเสียงหรือเปล่าถ้าเป็นกล้องมีไมค์ก็จะตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับหรือสามารถที่จะตั้งค่าความสว่างต่างๆเหฮะตั้งภาพ brightness ครับเนี่ยเลือกความสว่างตรงนี้ได้เลยผมลองเลือกขึ้นมืดเนี่ยครับภาพก็จะมืดเลยผมเลือกสว่างเลย ภาพก็จะสว่างขึ้นมาเลยอันนี้สะดวกมากๆเรียบร้อยนะครับก็ถ้าเราเสียบกล้องทุกตัวก็สามารถที่จะดูภาพได้เลยไม่ต้องมาตั้งค่า i p ต่างๆให้วุ่นวายพอเสร็จแล้วนะครับก็เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วจากนั้นเรากด next จากนั้นเนี่ยตัว Hit Partner Pro เนี่ยเขาก็จะถามว่าให้เราทําการแอดตัวอุปกรณ์เนี่ยเข้าไปในไซต์เป็นการสร้างไซต์ขึ้นมาเพื่อเอาไว้สําหรับที่จะมาดูแลหลักการขายให้ตัวอุปกรณ์ของลูกค้าบ้านนี ตั้งแบบนี้แล้วก็เลือกนะครับว่าอุปกรณ์นี่คือตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยอันนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในวงแหวนบ้านผมนะของจริงเราไปเจอหน้างานก็จะเจอแค่อุปกรณ์ตัวเดียวท่าที่นั่นมันมีเพิ่งติดตั้งใหม่จากนั้นกดโอเคนะครับ แล้วก็รอสักครู่เนีครับเรียบร้อยจากนั้นเนี่ยสะดวกมากๆเพราะว่าเราจะทําการส่งมอบไซต์เนี่ยให้กับลูกค้าได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเอามือถือลูกค้าเนี่ยฮิตคอนเน็กของเขาเนี่ยมาสแกนที่หน้าจอ QR Code แล้วนะครับขอแค่ลูกค้าสมัครตัว Account ของตัว h i ตคอ n เน็กให้เรียบร้อยจากนั้นเรากด Transfer นะ แล้วก็เลือกได้ว่าเพอร์ s s มิชันที่เราจะเข้าถึงเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยเราจะเข้าถึงแค่ไหนระบบก็จะดีฟอยว่าเข้าถึงการคอนฟิกนะครับสามารถเข้าไลฟ์วิวเข้าดูเพลย์แบ็บ้านลูกค้าได้นะครับเข้าได้นานกี่ชั่วโมงนะครับเราก็ขอไปได้ภาพสด4ชั่วโมงภาพย้อนหลัง8ชั่วโมงคอนฟิกเข้าได้เออไม่มีวันหมดอายุนะครับก็กด next จากนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนวิธีการนะครับอันนี้เป็นมือถือสมมติว่าเป็นมือถือของ end user ลูกค้านะครับก็สมัครตัว hit connect ให้เรียบร้อยกดเข้าแอปนะครับ โค้ดถูกไหมครับอันนี้จะแคปแคป QR โค้ดส่งให้ลูกค้าทางไลน์ก็ได้นะหรือว่าถ้าอยู่ด้วยกันก็เอาเขาเนี่ยนะครับมากดสแกนนะครับกดแล้วกดสแกน QR โค้ดเหมือนที่เราจะไปสแกนที่ตัวตัวหน้าจอเหมือนสมัยก่อนนะครับก็มาสแกนตรงนี้แทนนะครับเขาก็จะบอกเลยนะครับว่าตอนนี้มีบริษัทอะไรนะครับแล้วก็ส่งอุปกรณ์ซีเรียลนัมเบอร์ตัวไหนมาลูกค้า,าก็กดตกลงนะครับ จากนั้นเนี่ยเห็นไหมครับว่าอันนี้เป็นสิทธิ์ที่เราขอมาขอการเข้าถึงตั้งค่าแบบพาวอนนะครับเข้าดูภาพสด4ชั่วโมงเล่นค่า8ชั่วโมงนะครับสม,สมมติผมเป็นลูกค้าเนี่ยผมไม่ให้ก็ได้นะผมกดออกก็ได้ให้แต่คอนฟิกก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วก็กดตกลงนี่ครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์เนี่ยเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันของลูกค้าได้แล้วสะดวกมากกดดูภาพได้เลย หลังจากที่เราได้เล่นในส่วนของการตั้งค่าผ่านแอป h i กพา r ์เนอร์โไปแล้วอันนี้พามาดูในตัวเครื่องนะครับเมนูของตัวเครื่อง e n v r เนี่ยว่ารูปร่างหน้าตาเมนูเขาเป็นอย่างไรบ้างก็หลังจากที่ผมทําการใส่รหัสตัวเครื่องเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอเมนูซึ่งเมนูเหมือนเดิมอันนี้ดีมากเพราะว่าทําให้เราไม่ต้องปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ใหม่นะครับใครที่เคยใช้อยู่แล้วก็ใช้ได้เหมือนเดิมเลยมีเมนูการดูภาพสดภาพย้อนหลังการตั้งค่าต่างๆก็จะมีให้เราเลือกแต่ว่าลหลายๆท่านอาจจะเห็นว่าทาไมเมนูการตั้งค่ามันดูน้อยๆเพราะว่าค่าดขาเ้าานนนนนันมมป็หฐ ต้องคลิกตรงนี้นะครับนี่เปลี่ยนให้เป็นโหมดผู้เชี่วชาญโหมดผู้เชี่วชาญก็คือว่าตรงนี้มันจะเยอะขึ้นนะครับก็จะมีการตั้งค่าเห็นไหมครับตั้งค่ากระขายนะครับเข้าถึงแพลตฟอร์มนี่มีฮิตคอนเน็ตนะครับอันนี้เชื่อมต่ออยู่กรณีดูผ่านแอปฮิตคอนเน็ตหรือว่าใครที่ต้องการจะเอาเครื่องบันทึกอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็มีโปรแกรมอยู่อีกที่หนึ่งนะครับเช่นคนละจังหวัดรันต้องการดึงภาพมาแสดงผ่านแอปไอไวเอสื่อบรสองหรือว่าผ่านตัวฮิตเซนทัลนะครับก็ใช้โปรโตคอลไอซับได้เลยซึ่งตัว ได้เลยโดยที่ไม่ต้องอาศัย VPN หรือว่าอุปกรณ์เสริมใดทั้งสิน้นอันนี้สะดวกมากมานะครับมาที่เมนูกล้องนะครับเมนูกล้องก็จะมีการเชื่อมต่อเหมือนกับเครื่องบันทึก POE ทั่วไปเลยแล้วก็มีการตั้งค่า POE ลองไปดูนะครับตัวนี้ตัวเล็กแต่ว่ารองรับ POE ระยะไกลด้วยอ้อัน,นี้แจ่มมากก็ระยะไกลเนี่ยสามารถเดินสายได้ถึง250เมตรเลยนะครับสายแลนแนะนําเป็นตัว Cat ถนะนะครับก็สามารถติ๊กเลือกได้แล้วก็มีบอกด้วยนะว่าตอนนี้เอ่อตัว ENVR เนี่ยใช้ไฟไปก e ี่วัตต์เหลืออยู่ กี่วัตนะของผมก็กล้องตัวเดียวเนี่ยใช้แค่ประมาณ3วัตเองหรือว่าการตั้งค่ากล้องเห็นไหมครับก็สามารถตั้งค่าความสว่างนะครับตั้งค่าตัว WDR ก็ได้นะโดยรวมผมดูแล้วเหมือนเดิมนะอันนี้ที่ชอบนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทําให้ผู้ใช้งานเนี่ยไม่สับสนรวมถึงผู้ติดตั้งรวมถึงลูกค้าเราเองเนี่ยก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับทำให้ลดคําถามที่จะมาถามผู้ติดตั้งได้มากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นเมนูของตัว ENVR ของเรานั่นเองสุดท้ายก็ฝากไว้นะครับสาหรับเจ้า ตัว h ฮพิชั่น ENVR ตัวนี้นะครับเป็นน้องใหม่ตัวจิ๋วแต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างแจ๋วเลยนะครับรองรับการติดตั้งที่สะดวกสบายการากินพลังงานเนี่ยนะครับก็กินน้อยข้างในเป็นตัว SSD ทนต่อการกระแทกต่างๆยืดอายุการใช้งานของอ่านเขียนข้อมูลนะครับแล้วก็ในเรื่องของงานตั้งค่าต่างๆที่ปัจจุบันเนี่ยทำผ่านตัวแอปฮิกพาร์เนอร์โปรได้แล้วทําให้เราไม่ต้องพกคอมพิวเตอร์หรือว่าพกจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่ไปที่หน้าง,งานได้เลยอันนี้ก็ฝากไว้ใครที่สนใจนะครับก็ลองสอบถามร้านค้า ตัวแทนจำหน่ายดูนะครับสำหรับเจ้าตัว h ฮ v ิชั่น ENVR ตัวใหม่ล่าสุดของทางไฮ v ิชั่นตัวนี้แจ๋วมากอันนี้ผมชอบนะแล้วก็ค่อนข้างดูแข็งแรงด้วยสําหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกับสินค้าตัวต่อไปในคลิปถัดๆไปว่าจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆพ,นพี่ๆได้รับชมกันอีกสําหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ